ยังฮักยังคอยเฝ้าดูแลห่วงใย อยากกอดอยากยืนข้างกาย คือเก่าแต่ก่อน ก็ตั้งแต่เมื่อสิเลิกกันไป บ่มีเมื่อใดบ่คิดฮอด ยังคิดถึงตลอดคิดฮอดห้อยกอด ฮักเฮา กลับมาได้บ่หัวใจอ้ายคิดฮอดเจ้า อ้ายรู้ว่าน้องเศร้า ที่เฮ็ดให้เจ้าเสียใจ คันแม่นกลับคืนไปได้ สิบ่เฮ็ดให้น้อง กลับมาได้บ่อ้ายบ่อยากอยู่คนเดียว ในมือที่โดดเดี่ยวมันทรมานหัวใจ ขอโทษสุอย่างที่เฮ็ดไป แต่ อ้ายยัง คิดฮอด ขอส่งเสียงคนอกหักดังๆอีกสักรอบหน่อยเลย แก้ว มา ขอบคุณทุกคนที่มาในงานนี้ครับผมรู้สึกดีใจมากเลยนะที่ ได้เจอพวกพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่ยังติดตามไทยบ้านอยู่นะครับผม ดังๆครับผม ก็ตั้งแต่เมื่อสิเลิกกันไป บ่มีเมื่อใดบ่คิดฮอด ยังคิดถึงตลอดคิดฮอดห้อยกอดฮักเฮา วัยรุ่นวัยรุ่นกลับมา กลับคืนไปได้ สิบ่เฮ็ดให้น้อง กลับมาได้บ่อ้ายบ่อยากอยู่คนเดียว ในมือที่โดดเดี่ยวมันทรมานหัวใจ ขอโทษเสียงที่เฮ็ดไป อยากให้รู้อายยัง คิดฮอด ขอโทษเสียงที่เฮ็ดไป อยากให้รู้ ว่าอายยัง ฮัก ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือและกำลังใจที่ส่งขึ้นมานะฮะผม ผมมี น้องคนหนึ่ง ที่มาด้วยนะฮะแต่ อยู่หลังเวทีนะครับผมมืดมืด มืด มืดดูสิมืด น้องมืดนะฮะน้องมืดขอเสียงน้องมืดหน่อยครับผม เดี๋ยวผมสิมาถามความเป็นมาของน้องมืดว่าเป็นหยังกับหัวหน้าห้องเป็นหยังคืออกหัก ทุกคนต้องรู้แน่นอนครับวันนี้ ขอเสียงให้กับน้องมืดหน่อยเลย สวัสดีครับ เอาใหม่ก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ร้องเพลงได้บ่
ต้องห้อง
โตแล้วครับผม
อ่า
ใหญ่เป็นบ่าวแล้วตะกี้เห็นแต่น้อยๆอยู่ซ้ำแขนนี่แหละได้ไหม
ครับผม โตป่ะ
ฮะ
โตป่ะ
เฮ้อหำ
เฮ้ย
หยอกหยอก อ่ะสิถาม
ครับผม
เป็นหยังกับหัวหน้าห้องเป็นหยังกัน
เป็นได้แค่พี่น้องครับ
เฮ้ย เขาบอกหาเข้าตั้งแต่เขากินเหล้าขาวเลยเด้ชีวิตเขาเนี่ย
คอยว่าเป็นเจ้านะตอนนี้
บ่ตัวไปกินโดนแล้ว
เราอะ
เออ ร้องเพลงสักหนึ่งผลงานเพลงหน่อยครับ เพลงอะไรก็ได้
ต้องห้องไข่ข่อยยังเพี้ยนอยู่
ขอบใจเด้อเอา ท่อนเดียวท่อนฮุกท่อนฮุกใครอยากเห็นน้องมืดร้องเพลงขอบใจเด้อท่อนฮุก พระเอก MV เลยได้นี่ครับผม อ้าวพวกซวยเหรอพวก <laughs> อ่ะ
โยนให้กันขนาดนี้เลยเหรอ
เอออ่ะ เพิ่นถ่ายอยู่เด้อ
โอ้ยอย่าว่าเถอะเว้ย ขอบใจเด้อ
เอาลองลองลอง
เกิดแล้วอ่ะ
เออโอ้ยบักฮามึงเลย เอาลอง
ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพลอ คิดว่าเขาเป็นคนสำคัญ แต่ความจริงมันก็พอสำนั้นเขาก็แค่คนทั่วไป คุย จบกันโลกทิมเขาบ่ได้เสียดายเขาก็เจ็บเขาบ่ปลื้มอายไปยิ้มไปขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เขานั้นไอโดยที่โตบ่ได้คิดหยัง จังใดก็ขอบใจเด้อ ขอบใจโต อีหลี ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ยจะเป็นมวนอะไร สวดสวดให้เจ้าบ่าวนะพี่น้องมวนบ่ครับมวนบ่ บ่พูดเลยว่าบ่บ่น่ะ เอาปะ เอาอีกจากเพลงวะ
อีกดิ เดี๋ยวนะ ที่นัดกันมาไม่ใช่แบบนี้นะ
อ่ะกูบอกแล้วกูที่จับจูดมึงยังไงอยู่
บาสมา
ไล่สดพร้อมได้ดิกูจักบ่ ครับผม อ่ะ อยู่ทำกันก่อนลองอีกจากสองผลงานเพลงจะไปลง เออนี่ ขอเสียงคนที่ยังไม่เมาหน่อยเด้อ
เขา แค่มาสืบ ในช่วงเวลาที่แสนสั้น เขาบ่ได้ฮักเขาอีหลี หรอกเขา แค่มาหลอกฝันแค่คืนเดียวเท่านั้น สืบพันธุ์ แล้วก็จากไป
กูบอกว่าแค่ออกมาหลายคนไป เขาก็เทหัวใจ เขาจนบ่มีหอดมองไปตอนแค่โตกันตาออกไปเลยดีกว่า ตัวให้เขาใช้นาทุกหน่อยจนเขาดอกมันพอเดียว ก็ย้อนว่าเสียคนงาม ดอกไม้ก็ยังบ่ตาย เจ็บมาต้องใช้ตา แล้วดู แล้วเธอก็บ่เห็นใจ เจ้ามันคนใจร้ายรู้บ่ One two three ในช่วงเวลาที่แสนสั้นเขาบ่ได้ฮักเขาอีหลีเขาแค่มาหลอกฝันแค่คืนเดียว สืบพันแล้วก็จากไปเขาบ่ฮักก็สร้างเขาสิเป็นล้านล้าน ก็สร้าง หัว เอาเธอก็บ่เห็นใจ โซมันคนใจร้าย เขา มาซื้อในช่วงเวลาที่แสนสั้นเขาบ่ได้ฮักเขาอีหลีน้องเขา มาหลอกมันแค่คืนเดียวเท่านั้น สืบพักแล้วก็จากไปเขาบ่ฮักก็สร้างเขาสิเป็นไร ก็สร้าง เขา มาถึงในช่วงเวลาที่แสนสั้นเขาบ่ได้ฮักเขาอีหลีน้องเขา มาหลอกมันแค่คืนเดียวเท่านั้น สืบพักแล้วก็จากไปเขาบ่ฮักก็สร้างเขาสิเป็นไร ก็สร้าง บ่มวนกับทับทาเต้นไปเด้อพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ยาวเลยนะผมนะ คืนสักแค่ แต่อาจจะเศร้า ลูกคิดว่าเจ้าละสู้เศร้าสู้ สักว่าเป็นจังใด อยากกินแต่ดอกไม้ มาตรงมาตรงมาส่งมาอยากสิชวนเจ้าไปลงทุ่งลงทางเวลาไปนั่งนา อยาก ตาเสียงนอนละคงไม่แข็งปากน้องแดงมันอาจจะเกิดอยู่ เลย งัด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  งัดงัดงัด
ก็ย้อนว่าเจ้าแห่งสิให้แสดงจากใจสิไอ้สนใจมาไม่ก็พอได้ใจได้แน่เจ้าบ่มีไฟชอบหน้าบ่รอแต่ห่างไกลเจ้าบ่มีทางไปไปหาเขาไม่กับอายแน่ เพื่อหักแท้
งัด ให้เบิ่งแน่ งัดให้พี่น้อง ผู้ใดอยากเห็นน้องมืดงัดนะครับผม ส่งเสียงกันเลย งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้ง งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้ง งัดทั้งงัดทั้ง ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณครับผม ขอบคุณมากมายเลยครับผม ปีนี้ก็มีแค่นี้นะครับ เพลงเขาเอามาให้ส่ำนี้ ก็ร้องส่ำนี้ ก็ยังเจอกันอีกนะครับผม กับวง BTT นะฮะ ก็กำลังจะเตรียมตัวอยู่นะครับผม น่าจะรออยู่ข้างเวทีแล้ว ก็จะมีจ่ารอด แล้วก็เสียง แล้วก็ ใช่ละ แล้วก็ตาต้า โอ้ บ่แม่น